สวัสดีครับ เนื่องด้วยวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือหมอลำเรื่องใหญ่ของเรานะครับผมที่สุดในภาคอีสานบ้านเราคือ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงไอฮักไอแพงนี่แหละพี่น้องนะครับเพื่อนก็ให้เกียรติเข้าสู้ปีสู้ปีครับพี่น้องว่าจะเป็นเปิดวงปิดวงพี่โจพระเกเซินพยานฟินแลนด์แล้วก็พร้อมทีมงานลูกหลานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมน้องๆโตเกียวมิวสิกเชิญทุกคนไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วปีนี้ ปิดวงสาวหน่อยวงอันหน่อยวงสองก็เชิญไปแล้ว ปิดวงสาวหน่อยใหญ่บันนี้นะครับผม คือปีนี้เราก็เลยแบบว่าเอาอย่างนี้เราจัดเต็มให้นะครับผมไปรอบก่อนก็ชุดเหลืองวันนี้เราตัดชุดใหม่เพื่อนพี่แน่สั่งตัดชุดใหม่สั่งตัดชุดใหม่ นะครับผมมูลค่าคือบอกเลยว่าหลายหมื่นครึ่งแสนนะครับพี่น้องแต่ว่าเขากับทุ่มทุนเพราะว่า วงสาวน้อยก็ได้บอซื้อเพื่อนกับเชิญเข้าไปนึงก็จ้างไปน้ำครับพี่น้องเพื่อนมาให้น้องไปฟรีอยู่แล้วล่ะเราก็โอเคเงินค่าจ้างมาเท่าไหร่เราก็ไปตัดชุดเพื่อผลงานที่ดีสร้างตัดชุดแม่ครับพี่น้องปิดฤดูกาลมือแรกนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้เย็นนี้นะครับผมเราจะจัดแบบเต็มชุดใหม่เลยนะครับพี่น้องที่ไหนย้ำนะครับว่านักร้องแดนเซอร์อะไรเงี้ยเราใส่ใหม่หมดเลยแล้วก็เราแต่งเหมือนกันหมดไม่ได้แบบแบ่งอะไรเลยระหว่างแดนเซอร์กับนักร้องเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้ชุดแรกนะครับเป็นชุดผู้หญิงนะครับลายผ้าจะเป็นแนวอีสานเด้อพี่น้องเด้อชุดในชุดที่ไหนวะอ่านกันเด้ออันนี้ชุดแอนนี่จูนี่สแตม สแตมพี่น้องอันนี้ผู้ใด
เจนี่
เจนนี่ โดนพักงาน อันนี้ชินจัง ชินจังชินจัง
ชินจางชิน
ชินจังอันนี้ใครไม่รู้ไม่มีชื่อ ไม่แดนเซอร์อันนี้น้องอาร์ต
นี่
น้องฟลุกน้องยูริ น้องแม็กซ์รัน น้อง อย่างนี้น้องย้าวิเชียนเซเลอร์
ไม่ใช่
อันนี้น้องอะไรวะ ต้าเอาคุณดูสิ
กีตาร์หรือเปล่า
อ๋อพี่กีตาร์
น้อง
ชอปเปอร์ <coughs> สกาย ลีโอ เอาให้ทายของใครจิวๆเนี่ย
ซีแกม
ซีแกรม
<laughs>
ยูริ
อืมน้องอะไรนี่
น้ำอูน
น้องน้ำอูน
และอันนี้
น้องบอส
น้องบิ๊กพี่ว่าฟินแลนด์ไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าเราจะไม่เหมือนใครของบอสจะเป็นทรงออกแบบพิเศษตัวเดียวอันนี้ของบอสจะเป็นทรงแบบนี้ เดี๋ยวของบอสบิ๊กพี่ว่าฟินแลนด์จะเป็นทรงนี้นะครับ ทรงเต็มรูปแบบถ้าเป็นของ นักร้องแดนเซอร์จะเป็นทรงนี้ นักร้องแดนเซอร์เป็นทรงนี้อันนี้ของบอสเป็นทรงนี้แต่ของนักร้องแดนเซอร์จะเป็นกางเกงสีดำจะเป็นทรงสีดำพี่น้อง นะครับผม ได้รับดีไซเนอร์โดยใครแม่
มอดอ
มาเดี่ยวเนาะรอบนี้เนาะ
ลองดู
รอบนี้คุณมาเดี่ยวเป็นดีไซเนอร์นะครับในการออกแบบชุด ดูสิว่าคุณชอบหรือไม่ชอบชอบกดหนึ่งไม่ชอบกดหนึ่งมาเลยจ้าอันเดียวกันจ้าบังคับให้ชอบจ้า น้องซีแกรม เฮ้บ เออ ชึบเบรกโพส
เยอะหล่อมากค่ะ
เบรกจึ๊กหัวสักโพส ปา เบรกจึ๊กหัวสักโพส เบรกจึ๊ก แต่ถ้าเบรกยังกันพี่จังมา งะมาก ทำมาแล้วเหรอไม่เห็นเปลี่ยนเลยตีเขาเปลี่ยนตี จึ๊ก จึ๊ก นี่ อุ้ยชุดใหม่ โอ้ยบักโดดมักตะกระโดด พี่ซี ซีเรียส เบรกโพส ชายแท้ เอาเมียเสร็จแล้วไปเลย
เจ้านั่นละ
เอาเมียแต่ดอรี่ไอฉ่ำมาก